สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 26 บ่ายแก่ๆแล้วแหละ จะเลิกงานแล้วแหละ ก็คลิปนี้แอด ทำขึ้น ที่แถวแถว IT Square นะครับ นั่งเลิกงานแล้วก็มานั่งทานข้าวแล้วก็ นั่งทำคลิป วิเคราะห์ รอบ 16 ทีมฟุตบอลเอเชียนคัพ ของ2คู่แรก ที่จะคิกออฟกันวันที่ 28 มกราคม นะครับ วันที่ 28 เนี่ยจะมีอยู่ 2 คู่นะครับ คู่แรกเนี่ยจะคิกออฟกันเวลา 18.30 คือ ออสเตรเลียพบกับอินโดนีเซียนะครับ เรามาดูสถิติกันนะครับ เป็นที่น่า สนใจนิดนึงก็คือแปลกใจนิดนึงนะไม่เคยเจอกันเลยในรอบ 10 ปี แมตช์อย่างเป็นทางการนะครับ ไม่เคยเจอกันเลย ดังนั้นจะไม่ค่อยรู้ทางกันหรอก แต่ว่าดูด้วยตัวผู้เล่นเอ่ยดูด้วยฟอร์มเอ่ยอะไรเงี้ย ถ้าอินโดไม่เปรี้ยงป้างจริงๆเนี่ยไม่น่าจะสามารถเอาชนะ ออสเตรเลียได้นะครับ คู่แรกรอดูนะครับผมวันที่ 28อ่ะ เวลา 6 โมง 6 โมงครึ่งตามบ้านเราแล้วแหละ เข้าใจว่าออสเตรเลียน่าจะเก็บชัยชนะได้ แต่ถ้าอินโดนีเซียเนี่ย ป้องกันดีๆ สวนกลับดีๆ แล้วก็หาโอกาสเข้าทำดีๆ อะไรประมาณนี้ ด้วยสไตล์การเล่นอาเซียนเราคือเราตั้งรับ อาจจะพ้นเสมอแล้วก็ต่อเวลาแล้วก็เตะจุดโทษอะไรอินโดนีเซียอาจจะหวังตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่แผนการที่จะใช้ในการต่อสู้นะครับตัวนี้รอรับชมกันนะครับ มาคู่ดึกนะครับ คู่ดึกเนี่ยเตะ 5 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มตรงขออภัย ทาจิกิสถานพบกับ UAE นะครับสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ ก็ในรอบ 10 ปีนี่แมตช์อย่างเป็นทางการนี่พบกันอยู่ 2 ครั้งนะครับ ทาจิกิสถานเนี่ยเสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ ทางสถิติทางตัวเลขนะบวกลบคูณหารออกมาโอ้ไม่มีโอกาสที่จะชนะเลย ถ้าทางสถิตินะมีโอกาสชนะแค่ 25% อีก 75% จะเป็นของ UAE ก็ทุกอย่างมันไม่แน่หรอกฮะมันไม่แน่ เพราะว่า ไอ้สถิติก็คือสถิตินะครับ แต่ทีมฟุตบอลเขาเปลี่ยนไปเยอะแล้ว ตัวผู้เล่นก็เปลี่ยนโค้ชก็เปลี่ยน <coughs> วิธีการเล่นก็เปลี่ยน แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มัน มาพบกันอีกทีหนึ่งสถิติแค่ตัวประกอบนะครับ ทีนี้เรามาดูผลงานในรอบแรกนะครับ ในรอบแรกของทั้งสองกลุ่มนะครับ <coughs> ทั้งสองทีมนะครับ ทั้งสองทีมทั้ง 4 ทีมนะที่เข้ามานะฮะ ออสเตรเลียเนี่ย ได้มา 7 แต้มนะครับ อยู่กลุ่ม B เนี่ยได้มา 7 แต้มนะครับ ได้มา 7 แต้ม อินโดนีเซียเนี่ยได้มา 3 แต้ม เข้ารอบมาโดยโอมานนะฮะ โอมานเนี่ยไปเสมอกับกีกีสถาน ก็เลยได้เงื่อนไขที่ชนะโอมาน เข้ารอบเข้ามาเฉยเลยอะฮะ เนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นออสเตรเลีย จะมีภาษีกว่าอยู่แล้วนะฮะ มาดู UAE นะครับ UAE จะอยู่กลุ่ม C นะครับจะเป็นรองแค่อิหร่านนะฮะ ก็ เก็บแต้มได้ทั้งหมดอยู่4แต้มนะครับ ในรอบแรกนะครับแข่ง3ชนะ1เสมอ1แพ้1เนี่ยเก็บได้อยู่4แต้มเนี่ยได้5ประตูเสีย4ประตูโอ้โหหลังค่อนข้างจะรั่วนะครับเนี่ย เรามาดูทาจิกิสถานนะครับอยู่กลุ่ม A นะครับอยู่กลุ่มกับเจ้าภาพนะครับคล้ายๆกันครับ คล้ายๆกันทาจีเนี่ยแข่ง3ชนะ1เสมอ1แพ้1ได้ประตู ที่ยิงคู่ต่อสู้ชาวบ้านชาวช่องเขาได้2เสียก็2นะครับมีอยู่4แต้ม ก็ถือว่าหลังแกร่งอยู่นะกองหลังนี่แกร่งแข็งแกร่งอยู่ก็เสียน้อยกว่า UAE ก็เป็นไปได้นะครับอาจจะเสมอและยิงลูกโทษ แน่ แอดเดาว่าน่าจะมีต่อเวลาแล้วก็ยิงลูกโทษอย่างเงี้ยฮะ เนื่องจากว่า UAE บุกจริงอะแต่ว่าทาจิกิสถานเขาหลังเขาแข็งแกร่งอะก็อาจจะเป็นตรงนี้ได้นะติดตามรับชมรับเชียร์กันนะครับผมแอดก็วิเคราะห์ตามตัวเลขและความน่าจะเป็นนะครับที่แล้วก็ผลงานที่ผ่านมานะครับผม สำหรับคลิปนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับแอดก็หาคอนเทนต์ไปเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ